นิทานอีสปเรื่อง ใครจะเอากระพรวนไปผูกคอแมว เป็นที่รู้ดีว่าแมวกับหนูนั้นเป็นศัตรูกันมานาน แต่น่าเศร้าใจหน่อยที่ยังไงซะเจ้าของบ้านที่พวกหนูอาศัยอยู่นั้น มักจะเลี้ยงแมวเอาไว้คอยจับพวกหนูอยู่เสมอ ดังนั้นพวกมันจึงต้องอยู่ร่วมกันแม้จะไม่ถูกกันก็ตาม
อันนี้ วันไหนฉันจะโดนจับไปบ้างก็ไม่รู้นะ
ฮ่าฮ่าฮ่างั้นนายก็ย้ายไปอยู่กับบ้านฉันสิ ที่บ้านฉันน่ะไม่มีแมวมาคอยไล่จับหนูอย่างนี้หรอกนะ
งาจริงหงาเอ้ยงั้นฉันพาพวกของฉันย้ายไปด้วยได้หรือเปล่าวะ
เฮ้ย ได้สิ ยังมีที่ว่างในรังของพวกเราอีกเพียบเลย พร้อมเมื่อไหร่อ่ะก็บอกมาได้เลย
เออนายนี่ใจดีจริงๆไง
เอาเลยเพื่อน พวกคนน่ะเข้านอนกันหมดแล้ว ได้เวลาไปกินอาหารกันแล้วพวกเรา
ไปเลยไปเลย อาฮะบ้านเนี้ยไม่มีแมวจริงๆด้วย แบบเนี้ยก็หม่ำอย่างสบายเลยอะสิเนอะแม่เราไม่ไหวซะแล้วอะเราลุยกันเลยดีกว่านะ
จะช้าอยู่ทำไมเล่า ลุย
ทุกครั้งที่คนเข้านอน พวกหนูก็จะออกมาจัดงานเลี้ยงเล็กๆในครัวนั่นเอง มันจะทั้งดม ทั้งกัดกินทุกสิ่งทุกอย่าง แม้กระทั่งบางอย่างที่คาดไม่ถึงว่ามันจะกินได้ก็ตาม
ว้าย นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเละเทะอะไรอย่างนี้นะ
เฮ้ย ตายจริง บนโต๊ะมีแต่รอยเท้าหนูเต็มไปหมดเลย นี่บ้านเรามีหนูมากอย่างนี้เลยเหรอเนี่ย
ไม่รู้แหละ คุณต้องทำอะไรสักอย่าง ไม่อย่างนั้นเนี่ยฉันจะยกบ้านให้พวกหนูมันไปเลย <laughs> ยกบ้านให้พวกเรางั้นเหรอ ก็ดีอะดิ ฉันจะได้ลงหลักปักฐานซะที่นี่เลย
นี่แล้วนายไม่กังวลเหรอว่าเจ้าของบ้านเขาจะทำอะไรเราน่ะฉันว่ามันน่ากลัวออกนะ
นายจะไปกลัวอะไรอ่ะ พวกเรามีตั้งเยอะ ไม่มีใครทำอะไรพวกเราได้หรอกใช่ไหม
เออใช่ใช่เนอะใช่ใช่อืม
อ๋อใช่ใช่ อย่าคิดมากนะ พวกเรารีบนอนเอาแรงดีกว่า อิ่มแล้วอ่ะนอนพักผ่อนกายา กินแล้วนั่งเมื่อยหลังตายละ
และแล้วในเช้าวันต่อมา เรื่องที่พวกหนูไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น
นี่ตื่นเถอะนี่ตื่นตื่นตื่น
เฮ้ยเฮ้ย ตกใจหมดเลยเฮ้ยฝันร้ายนะเอง
ฝันร้ายอะไรหรอ
เฮ้ยก็ฝันว่ามีแมวมาอยู่ในบ้านนี้อะดิ
ได้เวลาออกไปหาอะไรกินกันแล้วล่ะเร็วเข้าเหอะ
จิ๊ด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 
อร่อยจังเลยนะไม่เคยกินของแบบนี้มันเลย
วันนี้ด้วย
อุ้ยอันนี้ก็น่ากินนะนิ่มใจอ่ะอุ้ยไม่ติดฟันเลย
กินด้วย
อร่อยมากเลยเนาะ อร่อยจริงๆเลย
ดูดิ ฉันอ้วนขึ้นต้องเยอะ โอ๊ย ตายแล้ว
มันจะยังอร่อยนะนี่ตายอะไรหรอ
โอ๊ยตายแน่แมวมาแววเฮ้ย
โอ้ยแมวมาแวว โอ้ยนี่มาทางนี้เร็ววิ่งเร็วเข้าเร็ว อุ้ยเกือบไปแล้วอ่ะ
เฮ้ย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 อยู่ดีๆแมวโผล่มาได้ยังไงโอ้ยจุกโอ้ย
คือไหนว่าบ้านนี้ไม่มีแมวยังไงอ่ะ
ก็เมื่อก่อนไม่มีตั้งแต่พวกนายพากันมานี่แหละพวกคนเนี่ยเขาก็เลยเอาแมวมาเลี้ยงอะดิ
ไม่ใช่ความผิดฉันนะก็นายบอกว่าให้พาเพื่อนมาเท่าไหร่ก็ได้ฉันก็เลยพามาหมดเลย
เฮ้ยพวกนายอะพากันมาเยอะเกินไปจนเจ้าของบ้านเขาโกรธอะก็เลยเอาแมวมาเลี้ยงอะดิคราวนี้จะทำยังไงกันดีอะ
ก็ต้องเอาตัวรอดกันเองแล้วอะออกไปหาอะไรกินกันแต่ละทีมันก็ลำบากแย่เลยนะแบบเนี้ย
เฮ้ยนายมีประสบการณ์จะกลัวอะไรอะฉันเนี่ยไม่เคยวิ่งหนีแมวมาเลยอะเมื่อกี้ยังแทบจะแย่
เอาไหนดูสิ พวกเรามีใครหายไปบ้าง หนูจิต อยู่ครับ หนูริง
อยู่ค่ะ
หนูแต่แง้ว
ไม่อยู่อะสงสัยถูกแมวจับกินไปแล้วมั้งนั่นชินะแต่แง้ว
หายไปอีกหนึ่งราย ต่อไปเนี่ยพวกเราคงต้องช่วยกันระวังเนื้อระวังตัวให้ดีอย่าออกไปไหนตามลำพังล่ะ ทางที่ดีพวกเราควรจะหาทางกำจัดเจ้าแมวตัวนั้นออกไปนะ
แล้วนายจะทำยังไงอะ
ไม่รู้สิ หาหมามาเลี้ยงสักตัวมั้ง นี่จะบ้าเหรอ เราเป็นหนูนะเอาหมามาเลี้ยงได้ยังไงกันเล่า
งั้นเราก็เอากับดักหนูไปดักแมวดีไหมคะ
เป็นความคิดที่ดี งั้นใครจะเป็นคนอาสาไปดักแมวล่ะ นายยกมือสิเฮ้เอาเลย เป็นคนออกความเห็นไม่ใช่เหรอ
ไม่เอาหรอกไม่กล้า
อ่ะนี่อ่ะ
เฮ้ยเอาเลยเจ้าอาสาเลยเอาดิ ทางนี้ครับเพื่อนผมอาสาครับ
ว้ายทำอะไรของเจ้าวันเนี่ย
เอาเป็นว่าเจ้ารับอาสานะ
เอ้ยเปล่าน้องได้ไง
เฮ้ยฝากด้วยนะเพื่อนใจกล้ามากๆเลย
โอ้ยกล้าตรงไหนอะเนี่ย
วันต่อมาเจ้าหนูที่รับอาสาจึงปฏิบัติหน้าที่ของมันด้วยความกล้ากล้ากลัวกลัว มันต้องลากเอาปลามาวางไว้ที่กับดักอย่างเบามือ แล้วรีบวิ่งเข้าไปซ่อนตัวเพื่อรอดูผลลัพธ์ของมัน
อ่ะ เฮ้ยมันมาแล้ว
เงียบๆก่อนโอ้ย
โอ้ยไม่สำเร็จสังงั้น
เฮ้ยมันรู้ทันจนได้อะทำไมมันฉลาดอย่างนี้นะ
ก็มันกินปลาถึงได้ฉลาดไงเจ้าบื้อ คราวนี้เอาไงอ่ะ
ไปปรึกษาแนวร่วมก่อนดีกว่า
เออดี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 
แผนของเราไม่สำเร็จ คราวนี้ใครมีอะไรจะเสนอบ้างไหม
ข้าว่าพวกเราอ่ะคงจะต้องย้ายที่อยู่แล้วล่ะค่ะ แค่แมวตัวเดียวอ่ะจะกลัวอะไรกันนักหนา
แล้ววันนั้นเจ้าวิ่งหนีทำไมกันอ่ะ
เฮ้ยบ้าข้าตกใจเห็นคนอื่นเขาวิ่งข้าก็เลยวิ่งตามอ่ะ
เอาละเอาละ ขืนพวกเราหลบหลบซ่อนๆอยู่แบบเนี้ย คงไม่พ้นต้องอดตาย นี่ทำยังไงนะเวลาที่แมวมันย่องเข้ามาเนี่ยพวกเราจะรู้ตัวทัน
จะไปรู้ได้ยังไงอ่ะพวกมันย่องเบาจะตายไป
ถ้าเรารู้ตัวว่าเจ้าแมวมันมาเราก็จะหนีได้ทัน อย่างนั้นน่ะเราก็น่าจะเอากระพรวนไปผูกคอแมวนะเวลามันเดินก็จะได้ยินเสียงกรุ้งกริ้งคราวนี้พวกเราก็จะวิ่งหนีได้ทันเลยล่ะ
เป็นความคิดที่ดี
อืมใช่เนอะเฮ้ยใช่ใช่ใช่ความคิดนี้เยี่ยมไปเลยอ่ะ ดีดี
ใช่ใช่ใช่คราวนี้นะพอเจ้าแมวนั้นย่องมาพวกเราก็เตรียมใส่เกียร์หนีได้ทันท่วงที
คราวนี้เราก็จะอยู่รอดปลอดภัยแล้ว
เป็นไงล่ะความคิดของข้าน่ะเจ๋งเป้งอยู่แล้ว
ว่าแต่ว่านี่เพื่อนยากแล้วใครล่ะจะเป็นคนเอากระพรวนไปผูกคอแมวอ่ะ
ข้าไม่เอาด้วยหรอกนะ ข้าน่ะหัวใจไม่แข็งแรง เกิดมันตื่นขึ้นมาแล้วก็ ข้าก็หัวใจวายตายกันพอดีสิ
ข้าก็ไม่เอาด้วยหรอกนะข้าขาเจ็บวิ่งไม่ค่อยเก่งนะ
ข้าก็แก่แล้ว <laughs> คงรับหน้าที่นี้ไม่ไหวหรอก
พวกเราก็ไม่เอานะ กลัวแมวอ่ะ
ข้าก็ไม่เอาอ่ะ
ไม่กล้า
ไม่กล้า
กลัวมากด้วยน่ะ
อ้าวแล้วอย่างเงี้ยใครจะเป็นคนเอากระพรวนไปผูกคอแมวอ่ะ
นั่นน่ะสินะเพื่อนความคิดของเจ้ามันก็ดีอยู่หรอก แต่มันทำไม่ได้จริงนะสิช่วยคิดวิธีอื่นที่ทำได้ด้วยนะ
สุดท้ายก็ไม่มีหนูตัวไหนกล้าพอที่จะเอากระพรวนไปผูกคอแมวได้เลย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า เราไม่ควรคิดฝันในเรื่องที่เป็นไปไม่ได้เพราะการพูดด้วยปากนั้นง่ายแต่การลงมือทำนั้นยาก คำศัพท์น่ารู้
Rat rat แปลว่า หนู
เหลาสู่ เหลาสู่ แปลว่าหนู
Cat cat แปลว่า แมว
เมา เมา แปลว่าแมว
Scare scare แปลว่า หวาดกลัว
ให้ผ้า ให้ผ้า แปลว่าหวาดกลัว
Plan plan แปลว่า แผนการ
จี้ว่า จี้ว่า แปลว่าแผนการ
Food food แปลว่า อาหาร
食品食品แปลว่าอาหาร
Run run แปลว่า วิ่ง
เผา เผา แปลว่าวิ่ง
Big big แปลว่า ใหญ่
ต้า ต้า แปลว่า ใหญ่
Tire Tire แปลว่า เหนื่อย
เล่ย เล่ย แปลว่า เหนื่อย
Friend Friend แปลว่า เพื่อน
朋友朋友แปลว่า เพื่อน
Glad Glad แปลว่า ดีใจ
高兴高兴แปลว่า ดีใจ
ถ้าน้องๆ อยากดูคลิปสนุกๆ จากช่อง คิดแคท TV และพี่แคทจังเพิ่มเติม ยังไงช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้หน่อยนะคะ ตรงนี้เลยค่ะ